โอ้อันนี้ก็คือคำถามตามนี้เนาะ โอเค อันนี้คืออ่านยัง
มุมนี้ได้ใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ เริ่มเลยไหมคะ
ถ้าในวงโคจรของ LGBTQIA+ เนี่ย นี่คง จัดตัวเองมาอยู่ในหมวดหมู่ของเกย์ เป็นเกย์ที่ไม่ได้จัดตัวเองว่าจะต้องเป็นเกย์ king หรือเกย์ queen นี่รู้สึกว่า gender is fluid อ่ะ มันสามารถที่จะลื่นไหลแล้วก็แปรเปลี่ยนไปได้ สมมติว่าแบบถ้านี่บางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากจะชอบคนที่แมนกว่า หรืออาจจะอยากจะชอบคนที่ออกสาวกว่านี่ก็จะไม่ติด เพราะว่า point หลักของความรักจริงๆแล้วอ่ะมันคือความรู้สึกอ่ะ แค่เรารู้สึกอยากจะรักใคร แค่นั้นมันก็เพียงพอแล้ว เรื่องเพศมันไม่ใช่เรื่องหลักอ่ะ ไม่สิ รสนิยมทางเพศต่างหาก โกรธ โกรธมาก แล้วก็คิดว่าคนอื่นที่ได้ยินก็อาจจะไม่ชอบเหมือนกัน
ทำไมเหรอครับ
คือมันก็อยู่ที่น้ำเสียงที่ใช้เรียกว่ามีเจตนาเหยียดหรืออะไร แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เรียกชื่อแทนเรียกเพศของเรา
แกเห็นคนที่ออกมาก่อนหน้าเราปะยังไม่ทันโดนเรียกสัมภาษณ์เลยอะก็ถูกปฏิเสธแหละเพราะว่าเป็นเกย์
คนนั้นอะนะ
ใช่
หน้าตาก็ดีเสียดายเป็นเกย์
อย่างเงี้ยหญิงน้อยก็มาคบกันเองแล้วมั้ง
อย่าบ้าจะอ้วกอะเก็บคนปกติไปบ้างเถอะ
เมื่อก่อนเรามักจะโดนถามว่า เราเป็นเพศอะไร เราเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เป็นทอมเหรอ คือมันไม่ใช่คำถามที่ตอบยากอะไรเลย แต่ว่า เราไม่ได้รู้สึกอยากจะตอบมัน ไม่ได้อาย แต่ ทำไมเราต้องออกมาคำเอาว่าเราเป็นอะไร แบบมันไม่ใช่เรื่องที่เขาจำเป็นจะต้องรู้อะค่ะ แล้วเวลาเราตอบออกไปมันแบบมักจะโดน คนแสดงออกมาว่าแบบมัน น่าตื่นตาใจเหรอ คือเราก็คนคุณก็คน เราแค่ความชอบต่างกันทำไมต้องทำให้มันแบบดูแปลกประหลาดขนาดนั้นด้วยค่ะ โห ถ้าจะให้พูดจริงๆเนี่ยมันเยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่เกิดมามันก็แบบ ไม่มีอะไรเท่าเทียมกันมาตั้งแต่แรกอะนะ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็เป็นเรื่องของสมรสเท่าเทียมที่เราเพิ่งได้กันมาแล้วกันค่ะ แบบว่าที่เขาออกมาเรียกร้องกันต่างๆนานาเนาะ คือคำถามเลยเนี่ยทำไมเราต้องมานั่งเรียกร้องร้องขอสิทธิทางที่แบบเรามีสิทธิ์ที่จะแต่งงานกับใครจดทะเบียนสมรสกับคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ได้อยู่แล้วตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ
ที่เป็นข่าว
ที่เขา
ควรจะ
กัน
เห็นอยู่
ไม่คิดว่าจะเรื่องทำนี้ได้
ไม่คิดว่าชีจะชอบผู้หญิง
ตัวผู้ชายตอบได้ไง
ตอนแรกที่แบบแต่งตัวแบบยังเป็นผู้หญิงอยู่อะไรวันนี้ตัดผมมาซะ หล่อมากมั้ง
รองเท้าดูดิโอ้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่
ใช่แล้วไม่ได้ตัวเก่า
แล้วมันจะอยู่กับ เรียกตัวเองว่าอะไรอะสับสนทางเพศหรอ
ทำตัวแบบนี้
อืม
ไม่ใช่แนวไม่ใช่
เอาไป เมา ส่งไปในกลุ่ม
ส่งไปกลุ่มใหญ่ เดี๋ยวเจอแน่ส่งใหญ่
รู้เรื่องไหมรู้เรื่องเขาไหม
อยู่แล้วเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลย
จริงไหมล่ะ ไม่ไปเคย อยากมีคิดไงอยากมีคนผู้หญิงอยากเป็นผู้ชายแบบ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงดิ ผู้หญิงก็ต้องเข้าผู้ชายป่ะ
ผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้ชายนี่อะไร
ผู้หญิงไม่ได้อะ
เกลียดอ่ะ ไปได้ไหม รับไม่ได้
อืม ไม่ต้องพูดถึงเพศอื่นเลยค่ะคือแค่ผู้หญิงกับผู้ชายเกิดมาก็ไม่เท่าเทียมกันแล้วอ่ะแบบเพศเดียวกันเหยียดกันเองกดกันเองก็ยังมีเลยอะค่ะ อืม
ก็อย่างที่ผมยกเลยคุณจะเอาเรื่องอะไรอีกอะอย่างเรื่อง <chuckles> การสมมติการแต่งตัวโชว์นมเข้าผับก็ได้อะ
ครับผม
สมมติผู้หญิงแต่งตัวโชว์นมเข้าผับได้อย่างงี้ผู้ชายควรที่จะถอดเสื้อเข้าผับได้เหมือนกันหรือเปล่า ควรจะโชว์นมเข้าผับได้เหมือนกันไหม
ยัง ยังไงนะครับผมอ่า
ผู้หญิงแต่งตัวโชว์นมเข้าผับได้อย่างเงี้ยหรือแบบการที่สมมติว่าเพื่อนผู้หญิงอย่างเงี้ยเข้าไปกอดคอเพื่อนผู้ชายได้แล้วเพื่อนผู้ชายไม่ได้อะไรอะ ก็เข้าไปกอดคอได้ตามปกติแต่ถ้าเกิดผู้ชายจะไปกอดคอผู้หญิงบ้างอย่างเงี้ยทำได้ไหม
เฟมินิสต์เรียกร้องแบบนั้นเหรอครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมยกตัวอย่างความเท่าเทียมทางเพศอะว่ายังไงมันก็ไม่เท่าใช่ไหม ถูกไหมล่ะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าบางอย่างผู้หญิงใช่บางอย่างผู้หญิงทำได้บางอย่างผู้หญิงทำไม่ได้ผมเลยยกตัวอย่างว่าอันนั้นมันคือสิทธิพิเศษ
เอา เอางี้ เอางี้คือเวลาผมพูดถึงความเท่าเทียมผมไม่ได้พูดถึงผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ต้องทำได้ ผมรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ refer ถึงตรงนั้นอาจจะมีคนที่คิดถึงอย่างนั้นเพราะมันไม่มีทางเท่าเทียมมันไม่มีอะไรเท่าเทียมกันอยู่แล้ว เวลาคนดำเรียกร้องความเท่าเทียมเขาไม่ได้เรียกร้องความเท่าเทียมในรูปแบบนั้น แต่เขาเรียกร้องว่าให้กูถูกปฏิบัติเหมือนคนปกติไม่ใช่อ่ะแบบ
ตอนนี้ผู้หญิงก็ถูกปฏิบัติเหมือนคนปกตินะถูกไหมก็มีกฎหมายครอบคลุมทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วก็ถูกปฏิบัติในสังคมเหมือนคนปกติเลย
ถูกต้องครับแต่สังคมในระดับลงมาเรื่อยๆมันไม่ใช่อย่างนั้นแบบอย่างเช่นแบบ ผู้หญิงอย่างเช่นในหน้าที่การงานอย่างเงี้ยครับผู้ชายอาจจะมี
ยังไงอะ
skill เหมือนกันผู้หญิงมี skill เหมือนกันแต่ผู้ชายอาจจะถูกเลือกมากกว่าหรืออะไร
ขอตัวอย่างได้ไหมขอตัวอย่างได้ไหมที่คุณเลสบอกว่าถูกเลือกมากกว่านี่คือบริษัทไหนแล้วเขาคัดพนักงานจากอะไร แล้วทำไมเขาถึงคัดผู้ชายคนนั้นไปแล้วทำไมถึงไม่เอาผู้หญิงคนนี้ไปอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเจาะจงกันไปผมไม่ทราบเหมือนกันและอีกอย่างมันไม่น่าจะมีบริษัทอธิบายมาถึงตรงนี้นะครับ
ไม่เพราะว่า
มันเป็น
ไม่เพราะว่ามันคุยกันแบบลอยๆไงคุณเลสเพราะผมไม่ได้เห็นความเป็นจริงว่ามันจะมีอะไรสมมติผู้หญิงเขามี skill เท่ากันกับผู้ชายคนนั้นแล้วบริษัทจะไม่จ่ายให้จริงเหรอมันมีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นจริงเหรอ
มันไม่เชิงไม่จ่ายให้ครับแต่ว่าเลือกที่จะเลือกผู้ชายมากกว่าเพราะว่าพอเป็นผู้หญิงมันจะดู ยังคือ
มัน ลอยไงคุณเลสมันลอยอะมันแบบมันเหมือนแบบว่าคุณเลสบอกว่าโอเคมันน่าจะมีอย่างนี้เกิดขึ้นในสังคมว่าแบบเออเขาน่าจะเลือกผู้ชายมากกว่าแต่เราก็ต้องไปถามความเห็นของคนคนนั้นเปล่าว่าทำไมเขาถึงเลือกผู้ชายมากกว่าเลือกผู้หญิงอะเราถึงจะได้ตอบปัญหาตรงนี้ได้ถูกเปล่า เพราะเนี้ยมันคือเคสอะไรไม่รู้บริษัทอะไรไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้แล้วผู้หญิงเหนือกว่าผู้ชายหรือเปล่าทางด้านหน้าที่การงานหรือผู้ชายเหนือหรือผู้ชายคนนั้นเหนือกว่าผู้หญิงหรือเปล่าทางหน้าที่การงาน แล้วตัดสินด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้แล้วเลือกเพศชายคือมันไม่รู้ตั้งแต่ต้นเลยอะมันจับต้นชนปลายไม่ได้ว่ามันคือเคสไหนต่อเคสไหนอะถูกเปล่า
ครับผมพอเข้าใจครับ อันนี้ผม
ผมเลยหาตัวอย่างที่แบบมันเป็นรูปธรรมไม่ได้ไง
ศึกษามา อ่ะนึกภาพ
แต่ในมุมมองของผมอะอย่างเอางี้ดีกว่าอย่างในบริษัทของผมอะก็มี train ที่เป็นยิมก็มีเทรนเนอร์หญิงอะ แล้วผมก็ให้เงินเดือนเท่ากันน่ะ
ครับผมดีๆมากครับ
เขามีเขา สมมติว่าเขาหาลูกค้าได้เยอะสมมติว่าเขาเก็บ member ได้เยอะเขามีความสามารถในการแบบ มีความสามารถในการแบบไป train คนอื่นเก่งหรืออะไรแบบเนี้ยผมก็ต้องให้เงินเดือนเขามากกว่าผู้ชายที่อยู่ในบริษัทใช่ไหมแต่ผมยังนึกไม่ออกว่ามันจะมีบริษัทร้านกาแฟหรือแบบ
ดีครับผม
ที่แบบ ให้เงินเดือนผู้ชายมากกว่าผู้หญิงทั้งที่ผู้หญิงก็ทำดีมันมีด้วยเหรอครับ หรือบริษัทแบบขายส่ง
ค่อนข้างค่อนข้าง ค่อนข้างที่มีนะครับมันมีวิจัยหรือ Data เยอะพอสมควร ในส่วนตรงนี้
คือผมไม่เห็นเป็นรูปธรรมไงคุณเลสแต่ถ้าเกิดมีอะคือเอามา discuss กันได้นะเพราะผมไม่เคยเห็นนะ
ไม่จริงค่ะ ไม่ว่าเพศไหนก็ตามไม่ควรถูกทำร้ายร่างกาย เพียงเพราะแค่คุณเป็นผู้หญิงมันไม่ได้ทำให้ความผิดของคุณน้อยลงอะค่ะ
แล้วถ้างั้นความเท่าเทียมในอุดมคติของเราคืออะไรครับ
คือการที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ควรถูกถามเพศก่อนชื่อจริง ทุกคนมีอิสรภาพในการทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ถูกจำกัดว่าเป็นชายจริงหรือว่าหญิงแท้ ถึงจะทำได้ ต้องเป็นทุกคนที่ทำได้
จริงๆแล้วมันมีคำตอบอยู่ในคำถามนี้ สิ่งที่ตลกร้ายคืออะไรรู้ไหมคะ สังคมของคนอย่างพวกเรานี่แหละที่เป็นคนสร้างปัญหานี้ขึ้นมา นี่แค่พูดถึงแค่ประเด็นของความไม่เท่าเทียมทางเพศนะ จริงๆแล้วโลกของเราเนี่ยยังมีความไม่เท่าเทียมต่างๆอีกมากมาย เช่น ความไม่เท่าเทียมทางด้านการศึกษา ที่อยู่อาศัย ชาติพันธุ์ beauty standard privilege และอีกอื่นๆมากมายที่ไม่ได้รับสิ่งที่ควรค่าและถูกต้อง ซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้ในสังคมมนุษย์
เออจะว่ายังไงดีอะคือการเรียกร้องเนี่ยมันดีมันทำให้รู้ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงจากสมัยก่อนแบบว่าพวกเขาสมควรที่จะได้รับสิทธิ์แบบได้รับการปฏิบัติที่ไม่ต่างจากคนอื่นเพียงเพราะว่าเขาเป็นคนที่ต่างจากคนหมู่มาก แต่อีกมุมนึงเนี่ยคือมันก็ทำให้เห็นอะว่าโลกมันยังมีความไม่เท่าเทียมอยู่มาก เพราะว่ามันยังเกิดการเรียกร้องอยู่การเรียกร้องเนี่ยมันทำให้รู้ว่าปัญหามันยังคงอยู่ยังไม่หมดไปจากสังคมค่ะ
ก็คงได้ แต่ถ้าเลือกได้ก็ไม่อะ
คิดว่าอยู่ได้ค่ะ จริงๆ ตอนนี้เราก็อยู่บนโลกที่ไม่มีความเท่าเทียม
อืม ได้แหละคือเราก็อยู่กันไปแล้วด้วยซ้ำอะ
อืม ยากอะต่อให้เราจะลบมนุษย์หรือลบทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากโลกนี้ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้คือความไม่เท่าเทียม
ขอตอบว่ามันไม่มีทางหมดไปแล้วกันค่ะแบบว่าพอเราคิดว่าเราอยู่ในสังคมที่มันเกิดความเท่าเทียมแล้วเนี่ยแต่พอเราขยับไปอีกจุดนึงทุกอย่างมันก็แบบเหลือศูนย์อะ แบบว่า ผู้คนใหม่สังคมใหม่ต่างความคิดกันไปหมดเลยอะค่ะ อืม
อยากได้คำตอบแบบไหนอะคะ คือถ้าจะให้ตอบแบบโลกสวยเลยคงต้องบอกว่าสักวันความไม่เท่าเทียมจะหมดไปค่ะ แต่ว่า มันไม่มีวันนั้นอยู่แล้ว คือตราบใดที่มันยังมีโลก ยังมีมนุษย์ ต่อให้คนบางกลุ่มไม่ทำ ไม่ได้แปลว่าคนทั้งโลกจะไม่ทำ คือคุณไม่สามารถปฏิเสธความไม่เท่าเทียมได้เลยค่ะ วันใดวันหนึ่งคุณจะต้องเจอกับตัวของคุณเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่เน่าเฟะ แล้วก็พยายามไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดๆนั้นก็พอค่ะ